ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับวิ่ง2ตัวบนล่างนะครับเป็นเลขวิ่งนะครับ หรือไม่ก็ท่านมีตัวเลขดีๆก็มาจับชุดได้นะครับก็อาจจะเดินต่อหรือไม่ก็ในงวดนี้นะครับก็ เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าตัวเลขของเราก็ คำนวณมาตามตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับอาจจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับเพราะว่าสถิติของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็อาจจะมี เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแต่ส่วนมากก็ ที่ทำมาก็ยังไม่หลุดนะครับก็ถือว่าเดินดีมากนะครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็ เราขออภัยนะครับ ครับเลขที่ออกมานะครับงวดที่แล้วที่ออกมาเราก็ได้มาที่นะครับ ได้มาที่4และ5นะครับ งวดที่แล้วได้มาที่4และ5เลขที่ออกมาคือ5 9 3ล่าง4 2นะครับ เราเข้ามาที่เลข5บนนะครับ5บนแล้วก็4ล่างนะครับก็ ถือว่ายังไม่หลุดนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ ครับตามสถิติของเรานะครับเลขที่ออกมาก็หลายงวดนะครับก็เข้ามาก็รู้สึกว่าจะเดินดีมากนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ เราได้มาที่6และ7นะครับเลขที่ออกมาก็คือ63นะครับ591ล่าง63นะครับ และต่อมานะครับก็ได้1กับ2นะครับเลขที่ออกมา990ล่าง14นะครับเข้ามาที่เลข1นะครับ และต่อมาก็ได้7และ8นะครับเลขที่ออกมาก็097ล่าง91นะครับก็เข้ามาที่เลข7นะครับเข้ามาที่เลข7บนนะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับนี่ก็เข้ามาที่เลข7นะครับเข้ามาที่เลขบนนะครับ3กับ4ก็เข้ามาที่544ล่าง98นะครับ ต่อมาก็8กับ9นะครับก็เข้ามาที่เลข9บนนะครับ และต่อมาก็063ก็เข้ามาที่เลข6นะครับก็9มาก็เข้ามาที่95นะครับ3กับ4ก็เข้ามาที่03นะครับก็ถือว่าเดินดีมากนะครับสูตรนี้นะครับ อันนี้6กับ7นะครับก็เข้ามาที่626ล่าง78นะครับเข้ามาที่7แล้วก็เข้ามาที่เลข6นะครับ6กับ7นะครับ งวดนี้ได้7กับ8นะครับก็เข้ามาที่481นะครับล่าง90นะครับ และต่อมาก็ 8 กับ 9 นะครับ เลขที่ออกมาก็ 5 9 8 ล่าง 7 9 นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมาก็ 1 กับ 2 นะครับ ก็เข้ามาที่ 116 และก็ 17 นะครับ ก็ ถือว่าเดินดีมากนะครับ สูตรนี้นะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ดูกันต่อนะครับก็ 1 นะครับ 1 กับ 2 นะครับ เข้ามาที่ 116 ล่าง 17 นะครับ และต่อมาก็ นะครับ เข้ามาที่ได้มาที่ 9 กับ 0 นะครับ เลขที่ออกมา 690 ล่าง 60 นะครับ ก็เข้ามาทั้งบนและล่างนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ เราได้มาที่ 4 และ 5 นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ 593 ล่าง 42 นะครับ ก็เข้ามาที่ 42 นะครับ ก็ 5 ก็ถือว่าเป็นเลข หลักร้อยนะครับ เข้ามาที่หลักร้อย มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็ได้มาที่ 9 และ 0 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเลข 9 ก็รู้สึกว่าจะ มาบ่อยเหลือเกินนะครับ ครับการสูตรการคำนวณนะครับ เราก็ย้อนหลังให้ดูนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เลขที่ออกมานะครับ 626 ล่าง 78 นะครับเพิ่มแต้มมานะครับ 8 แล้วก็เพิ่มเป็น 9 นะครับ8บวก9นะครับ แล้วก็6บวก7นะครับ6บวก7เราก็ได้มาที่เลข3นะครับ8บวก9ก็ได้มาเลข7นะครับ3บวก7ก็ได้มา0 0บวก7คงที่นะครับเราก็ได้มาที่7และ8นะครับ ก็เข้ามาที่เลข8นะครับ และต่อมานะครับ481ล่าง90นะครับ0เพิ่มแต้มมาก็เป็น1นะครับ1บวก9ก็ได้0นะครับแล้วก็0บวก1ก็ได้1นะครับ1บวก0 0บวก1ก็ได้มาที่เลข1นะครับบวก7คงที่นะครับเราก็ได้มาที่8และ9นะครับเลขที่ออกมาก็ นะครับ598ล่าง79นะครับก็เข้ามาทั้งบนและล่างนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ598ล่าง79นะครับ9เพิ่มแต้มมา <coughs> ก็เป็น0นะครับ8บวก7นะครับเราก็ได้มาที่เลข5นะครับ9บวก0นะครับเราก็ได้มาที่เลข9 9บวก5เราก็ได้มาที่เลข4นะครับ4ก็บวก7คงที่เหมือนเดิมนะครับเราจะบวก7ทุกครั้งนะครับ บวก7ทุกครั้ง เราก็ได้มาที่1และ2นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็116ล่าง17นะครับก็เข้ามาที่1บน1ล่างนะครับ แล้วต่อมานะครับ116ล่าง17นะครับเพิ่มแต้มมาเป็น8นะครับ6บวก1เราก็ได้มาที่เลข7นะครับ7บวก8ก็ได้มาที่เลข5นะครับแล้วก็7บวก5ก็ได้มา2 2บวก7แล้วก็ได้9และ0นะครับเลขที่ออกมาก็690ล่าง9560นะครับเข้ามาทั้ง0บน0ล่างนะครับ <coughs> สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ <coughs> เลขที่ออกมาก็690นะครับ690ล่างก็690ล่างมาที่60นะครับเพิ่มแต้มมาเป็น1นะครับ0บวก6เราก็ได้มาที่เลข6นะครับ6บวก0บวก1นะครับเราก็ได้มาที่เลข1นะครับ1บวก6ก็ได้7 7บวก7ก็ได้4และ5นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ42นะครับก็เข้ามาที่เลข4นะครับ5ก็เข้ามาที่เลขหลักหน่วยนะครับ มาดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับ เลขที่ออกมาก็593ล่าง42นะครับเพิ่มแต้มมาเป็น3นะครับ3บวก4เราก็ได้มาที่7นะครับแล้วก็2บวก3ก็ได้มาที่เลข5นะครับ5บวก7เราก็ได้มาที่2นะครับ2บวก7เราก็ได้มาที่เลข9และ0นะครับ แล้วก็เพิ่มแต้มมานะครับก็จะเดินต่อหรือไม่นะครับเราก็ได้มาที่เลข9และ0นะครับ สำหรับ ตัวเลขของเราก็ยังไม่หลุดนะครับก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็น่าติดตามได้นะครับเพราะว่าสถิติของเราก็เดินมาตลอดนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ ถือว่า น่าติดตามนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับก็ ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็ หาตัวเลขดีๆนะครับมาจับชุดนะครับ เราได้มาที่เลข5แล้วก็มาจับใส่0กับ5 0กับ9ใน8มาก็จับใส่9กับ0อะไรก็ว่ากันนะครับ จะมีโอกาสนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ